เอา
แล้วก็ขอข้าวแมวอ่ะ
วิดีโอฮะวิดีโอ และนี่คือ
แต่กว่าจะยืดแม่งจะอึดอัด
งานจักรยานสวนป่า เราจำไม่ได้แล้วว่า นี่มันน่าจะปีที่3ที่เรามาปั่นกัน และนี่คือทีมไข่กระจุยจะขาดไม่ได้คือผู้นำหน่วย
หัวหน้าแก๊งครับหัวหน้าแก๊ง
นี่คือหัวหน้าหน่วยแก๊งจำหม่ำ ป้าออกไข่กระจุย
จำหม่ำจ้า
วันนี้เขาได้พาลูกทีมอันจำนวนมหาศาล นับแล้วประมาณ2
700
4 6
700 คน
7 คน นะมาปั่น
แต่ตอนลงทะเบียนอะตอนลงทะเบียนอะ
ลงเป็น
30 คนอะ
30 กว่าคน มาได้7 คนนะฮะ
ไม่โดน
ซึ่งเชื่อว่างานนี้ จะได้รับความสนุกสนานอย่างแน่นอน
จะทำไหม เอาไป
ในขณะที่ลุงไข่กำลังจัดเฟรมสำหรับการชักภาพ ผมก็ยังถ่ายวิดีโออยู่ต่อไป
โอ้ยไม่ยอมใส่รองเท้าคู่ใหม่มาเนี่ย
และนี่คือเสื้อไข่กระจุยรุ่นใหม่ เพิ่งออกมาจากโรงงานสดๆร้อน
พงรู้พง
สีมันก็จะนวลๆหน่อยสาเหตุที่ทำสีดำไว้ท่อนล่างเพราะว่าเพื่อพรางพุง
มันมีทีมไหนไม่รู้อ่ะใส่อ่ะ
และนี่คือรุ่นเก่ามันก็จะดำๆเหลืองๆเหมือนเดิมโดยลุงเม้ง
มี100 ปีอ่ะแล้วมันก็เหมือน สองล้ออ่ะ
จะสังเกตได้ว่าตอนนี้แชมป์สายดิ่งเขาช่างอวบอันซะเหลือเกินอ่ะโอ้ยตายสิเขากลัวจะ โดนไล่ออกจากแก๊งจำหม่ำอะไรต้องทำน้ำหนักกันนิดนึงนะฮะ
ซัดมาเต็มที่เลยครับ
อันนี้คือลุงไข่ได้ข่าวปีนี้เขาจะไปปั่นป่วนในงานแข่งจักรยานกีฬาราชนาวี ซึ่งเขาบอกแล้วว่าวันนี้ปีนี้ก็ฟิตมากก็ซ้อมมาอย่างดีอ่ะ
นี่ซ้อมดูพุงก่อน
<laughs> ลุงตึงก็บอกพลาดไม่ได้ครับงานนี้ต้องปิดอู่มาปั่นแน่นอน
ต้อง
โอ้โหนี่ครับมากับ XDS นะฮะ XDS วันนี้ก็มากับ Hardtail นะฮะเขาไม่ได้เอา full sus มา แล้ววันนี้เราก็ได้ถ่ายกับซุปเปอร์สตาร์นะฮะ นี่คือสไปเดอร์แมนเขาหลุดออกมาจากจักรยานมาเวลเพื่อมาปั่นงานนี้โดยเฉพาะโอ้ยตายสิ
พี่วันน้องเจ
ไก่หกละ
และนี่คือไอดอลของพวกเราอ่ะเขาคือสไปเดอร์แมนอ่ะนี่ก็มาจากจักรวาลมาเวลเลยนะโอ้ยตายสิ
เมื่อก่อนมีน้องซุปเปอร์แมนนะ
จักรยานนะครับก็เตรียมมา
และนี่คือในขณะที่รอปล่อยตัว ทุกคนก็มีกิจกรรมของตัวเองฮะตอนนี้ลุงเม้งก็ลูดโทรศัพท์เช็คไลน์กันไปพลางๆ บรรดานักปั่นที่เหลือก็โอ้โหมาดูโชว์กันอย่างสนุกสนานดูสิฮะ เวทีโชว์นี่อยู่ห่างไปประมาณ3 ไมล์ ซึ่งป้าอ้อก็ยังตั้งใจดูอย่างขมักเขม้น ระยะ3 ไมล์ฮะ ตอนนี้ลุงตึงก็วอร์มเครื่องให้พร้อม ป้าอ้อก็เริ่มยืดเส้นยืดสาย
กายภาพบำบัด
ระยะ30 โลนี่ป้าบอกว่าชิวๆชิวๆนะฮะซ้อมทุกวันที่ร้านกาแฟ
โอ้โห นั่งจนลุกไม่ขึ้นแล้ว
วันนี้คนเยอะมากนะฮะ
เอาขึ้นรูปเป็นรูปเฟรมเหมือนกัน พลาสติกแล้วมันอาจจะดีกว่าของไทยอาจจะเยินง่าย เหมือนที่ลูกที่สอนแมวแล้วคนลูกปืนขยับ นั่นแหละเหมือนนั่นแหละ
นอกจากกิจกรรมการปั่นแล้วยังมีการปรึกษากันเรื่องเทคนิคต่างๆในการ จะทำเฟรมจักรยานขี่เองฮะ
อนาคต
จักรยานในอนาคต
จะทำแค่เฟรมแรกและเฟรมเดียว
ฮะมี
และจะทำให้ดีกว่าสกอตอะไรพวกนี้เยอะแยะ
เฟรมเดียวในโลก
สกอตก็เมา
สกอตก็เมา
อะไรอะไรก็เมานะ ออเบียก็เมา
ออเมียก็เมาอ๋อเบียร์
อ๋อเบียร์ สรุปแล้ว เมาแม่งทุกยี่ห้อ
30 กิโลไปก่อน
เราจะมียิงตรงชุดด้วยนะครับผมแจ้งก่อนนะครับ
นะครับ ปล่อย30 กิโลไปก่อนนะครับแล้ว12 กิโลค่อยตามไปนะครับ
ที่ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ
ก็ขอให้มาตั้งแถวในสนามหญ้าได้เลยนะครับ
ว่า ครั้งนี้เรา ไม่ได้เน้นเข้ารอบเราเน้นเข้าร่วมเพราะฉะนั้นครับ
คนเยอะมากฮะ
อะไรทั้งสิ้นครับ
น่าจะสนุกสนานกันแน่นอนอ่ะ
ครับนักปั่น